นี่เราทำมาด้วยไงเรามีเม็ด
มีเม็ดคืออะไรครับ
มีมุกด้วยไง
<chuckles>
เขาก็ถามเราว่า อ่า จ่ายเงินสดได้ไหมครับ เราก็บอกว่า โอนครับ อ่า แล้วเขาก็ตอบกลับมาว่า ให้อมให้ไหมครับ
ชอบอยู่แล้ว เออก็ไปได้กันอะไรเงี้ยเออปาราชิกเนี่ยเขาบอกเลยไม่ยอม เห็นใหญ่มากแล้วเหรอ
ครับ
อืมแล้วผมบอกใหญ่เท่านี้เปล่าแต่เขาไม่ได้ดูหรอกก็ขำขำอยู่
อะไรนะ
เท้าอ่ะผมบอกใหญ่เท่านี้เปล่า
ใหญ่เท่านี้คืออะไรครับ
ก็ดูกระเจียวอ่ะเขาบอกใหญ่เท่านี้เปล่า ผมผมก็เลยบอกว่าไม่เหมือนไม่เหมือนคนนั้นก็ได้นะอ้าว นี่เราทำมาด้วยไงเรามีเม็ด
มีเม็ดคืออะไรครับ
มีมุกด้วยไงว่ามีมุกแล้วก็ทำทำหัวมาหน่อย ทำไม่เหมือนคนอื่นแล้วกันทำอ่ะทำให้มัน ทำให้มันดูดูแบบเป็น ลูกสูบอ่ะ
เหมือนประมาณว่าเราอะไปเที่ยวกับเพื่อน แล้วทีเนี้ย อ่า ปาร์ตีอะมันเริ่ม ป เลิกประมาณตี สี่ ครับ แล้วทีเนี้ยก็เดินทางกลับ ช่วงนั้นเราก็ไม่ได้เรียกจากแอปพลิเคชันใด ๆ อะครับ เราก็โบกข้างทางเลย แต่ก่อนที่เราจะขึ้นเนี่ย เรา เราให้เพื่อนเราอะถามเราว่า "โอนได้ไหม?" ซึ่งเขาอะตอบว่า "โอนได้ครับ" อา เราก็เลยรู้แล้วว่าโอนได้ เสร็จปุ๊บ ตอนที่พอส่งเพื่อนลงปุ๊บ เราก็เดิน เอ๊ย เราก็นั่งรถต่อไป ใช่ไหมครับ อา เขาก็ถามเรากลับมาว่า แต่ตอนที่นั่งกับเพื่อนอะเขาไม่ถามเลยนะ เขาเงียบ แล้วพอเหลือเราคนเดียวที่เป็นผู้ชายอะ อา เขาก็ถามเราว่า อ่า "จ่ายเงินสดได้ไหมครับ?" เราก็บอกว่า "โอนครับ" อา แล้วเขาก็ตอบกลับมาว่า "ให้อมให้ไหมครับ?" ซึ่งเราก็แบบ ฮะ เราก็ทำเป็นเหมือนแว่ว แล้วก็พูดแค่ว่า ฮะ อะไรอย่างงี้เฉย ๆ อะไรอย่างเงี้ย อืม แล้ว แล้วเราก็เหมือนแบบพยายามไม่ ไม่ตอบเขา เพราะว่าเราอะกลัว เขาก็จะ อ่า พอถึงคอนโด เราก็บอกให้เขาจอดตั้งแต่ข้างหน้าเลย เพราะว่าตรงนั้นน่ะมันมียาม ใช่ไหมครับ แล้วเขาก็บอกว่า ให้ ให้ไปส่งข้างในได้ไหม เพราะว่ามันกลับรถยากข้างนอก อะไรเงี้ย บอกว่าไม่เป็นไรครับ อะไรอย่างเงี้ย เราก็ อืม ให้ลงตรงนั้นเลย ลงตรงยามเลยครับ ถ้าสมมุติว่าเรื่องนี้เกิดกับผู้หญิง เกิดกับแม่เรา หรือกับน้องสาว พี่สาวเราอะ เราคงจะแบบรู้สึกเป็นห่วงมาก ๆ อะ เราก็เลยแบบอยากแบบเตือนภัยทุก ๆ คนว่าแบบ ถ้าสมมุติว่าเราจะเที่ยวกลางคืน เราควรแบบ อ่า ระมัดระวังตัว ผมอาจจะแนะนำเป็นเหมือนแบบเรียกผ่านแอปพลิเคชันอะไรไหม ที่แบบเรามีข้อมูลของคนขับอยู่แล้ว เพราะว่าคนขับที่เข้ามาในแอปพลิเคชันต่าง ๆ ได้อะ อาจจะถูกการคัดกรองมาแล้ว อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ก็ไม่ได้ว่าแท็กซี่ทุกคนนะครับ แต่แบบว่ามันก็ เราเดาไม่ได้ว่ามันจะเกิดขึ้นกับเราตอนไหน อะไรอย่างเงี้ยครับ จริง ๆ ทำให้มันระแวง ให้เราอะระแวงขึ้น แล้วอาจจะแบบก่อนจะขึ้น อ่า รถแท็กซี่ที่แบบต้องโบกจริง ๆ อาจจะแบบดูทะเบียนก่อน แล้วก็แบบบอกเพื่อนว่าแบบเรานั่งรถคันนี้นะ หรือว่าดูหน้าเขาก่อน ดูลาดเลา อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งถ้าเป็นไปได้ก็คงจะเรียก Grab อะครับ ที่มี อะ ที่ คงจะเรียกแบบ อ่า แอปพลิเคชัน อ่า เรียกรถอะครับดีกว่า จะได้รู้สึกว่าแบบปลอดภัย มีข้อมูลอยู่แล้ว แบบคนขับได้มาตรฐาน อะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ แต่ถามว่ากังวลกับการขึ้น ขึ้นต่อไปไหม ก็กังวลแล้วก็ระแวงขึ้น แต่ถามว่ามัน มันเป็นสิ่งที่เราหลีกเลี่ยงได้ไหม มันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ทั้งหมด เราต้องระมัดระวังตัวเองครับ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram Twitter YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ